หม่ำเล่นเป็นท่านพ่อ หม่ำเล่นเป็นชายใหญ่ หม่ำเล่นเป็นสาวใจบุญหม่ำเล่นเป็นตัวอิจฉาหม่ำเล่นเป็นเด็กสุดเกรียน และเล่นเป็นทนาย
เสียความรู้สึก
ไม่ว่าบทไหนเพชรไทยวงคำเหลาเหมาหมด พระนครฟิล์มต้อนรับศักราชใหม่เพชรไทยวงคำเหลาเล่นเองกำกับเองนักเลงพอ
คนอื่นไม่ต้องหาแดกกันแล้ว
ชายใหญ่ส่งตัวพี่นนท์มา
คุณชายใหญ่ วันนี้หากระหน่ำขำแรงในโรงภาพยนตร์ พระนครฟิล์มภูมิใจเสนอ คฤหาสน์ตระกูลวงคำเหลา ท่านพ่อประมุขแห่งตระกูลวงคำเหลาที่เฒ่าชะแลแก่ชราหาทายาทมาสืบสกุลพูดทุกคำเหมือนกันหมดเลย
ก็เหมือนเนี่ยเขาทุกตัวเขาเล่นหมดเนี่ยสโลแกนครับพี่เพชรไทยวงคำเหลาเหมาหมดทุกบทบาทไม่ให้ใครแดกเลยอารมณ์ประมาณนี้พี่
หม่ำเล่นเป็นท่านพ่อ หม่ำเล่นเป็นชายใหญ่ หม่ำเล่นเป็นสาวใจบุญหม่ำเล่นเป็นตัวอิจฉาหม่ำเล่นเป็นเด็กสุดเกรียน และเล่นเป็นทนาย
เสียความรู้สึก
ไม่ว่าบทไหนเพชรไทยวงคำเหลาเหมาหมด พระนครฟิล์มต้อนรับศักราชใหม่เพชรไทยวงคำเหลาเล่นเองกำกับเองนักเลงพอ
คนอื่นไม่ต้องหาแดกกันแล้ว
เห็นหน้าพี่หม่ำแล้วโคตรอยากพากเลยที่เป็นหญิงใหญ่
ไม่ไหวก็เข้าห้องน้ำสิ ไม่ให้งอนได้ไงก็คุณชายจุกจิกทั้งคืนเลย
ฉันจะทำยังไงให้พิรมนยอมคืนดีกับฉันนะ
อีตาบ้าเมื่อไหร่จะมางอสักทีเนี่ย
หรือว่าเราควรจะชวนเธอไปเที่ยว
โควิดยังระบาดพี่รมนไม่กล้าไปหรอก
คนในตระกูลนี่คือหน้าเดียวกันหมดเลย
หน้าเดียวกันหมดทั้งบ้านอะไรอย่างเงี้ยคือจะหน้าเหมือนนะ
มันเสียเวลาตีเลขเนี่ยหวยจะออกแล้วด้วย นั่งคิดเลยว่าจะให้ซื้อเลขอะไรอะ ฮะ555เหรอบนหรือล่างดีล่ะ
ไม่ใช่555เอาตังไปหากับคุณชายใหญ่ดีกว่าเล่นหวยยังไม่รู้ว่าถูกไหมแต่ถ้าอยากหาถูกใจแล้วก็ต้องไปดูหนังคุณชายใหญ่ในโรงภาพยนตร์นะจ๊ะฉันง้อจนหน้าหักหมดแล้วเนี่ยเอางี้ไหม เราไปดูหนังกันดีกว่า เรื่องนี้ ถ้าไม่ชอบเรื่องนี้ ไปดูหนังอาถ้าไม่ชอบหนังอาหนังเอ็กแม่งเลยไหม
อย่าลืมกด Subscribe ที่ช่อง YouTube พระนครฟิล์มด้วยนะครับ
อ๋อ ยิ่งกว่าขายตรงอีกนะเนี่ย
หม่ำเองทำเองกำกับเองโปรเองแต่ไม่ดูเองอยากให้ท่านดูอ้าวติดตามความสนุกสนานได้ที่นี่คุณชายใหญ่